มันคืออะไรนะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรากลุ่ม 5 จะมานำเสนอเกี่ยวกับ โฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลนะคะ อยากดูแล้วมันคืออะไร ไปดูกันเลย มันคืออะไรนะ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย เราหาข้อมูลมาจาก www.bbc.com แล้วก็ National Geographic ที่แปลเป็นไทยมานะคะ ไปดูถ้าข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ Homo sapiens Neanderthal มีถิ่นกำเนิดมาจากไหนนะ เกิดมาจากอะไรเอ่ยนะ แล้วเขามีหน้าตาเป็นยังไง เหมือนเราหรือเปล่า เหมือนหรือเปล่า เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือน 100% เพราะว่าเราสวยกว่า แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องอยากรู้ว่าเนี่ย ในเมื่อมีถิ่นกำเนิดแล้ว แล้วเขาจะอยู่กันยังไง แล้วเขาจะอยู่กันได้ไหม ถ้าเขาอยู่ได้ แล้วเขาจะสูญพันธุ์ทำไมล่ะ ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาสูญพันธุ์ยังไงนะ โดนอุกกาบาตหรือเปล่า หรือเปล่า ใช่ไหม หรือโดนไดโนเสาร์งับไปกิน หรือจะมีอะไรที่มันพีคๆกว่านั้น ก็ ไป ดูกันเลย
ถิ่นกำเนิดนะคะก็มาจากทวีปยุโรปและเอเชียเมื่อราว 300,000 ปีก่อนค่ะ มีขนาดสมอง 1,400 ลูกบาศก์เซนติเมตร อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ออกล่าสัตว์ร่วมกัน สามารถใช้ประโยชน์จากไฟ มีการสวมใส่เสื้อผ้าค่ะ รวมถึงการมีสังคมวัฒนธรรม และมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนัง แต่โฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยก็ได้สูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆ 40,000 ปีก่อนค่ะ และกระดูกที่ถูกค้นพบที่แรกนะคะ ก็ค้นพบที่อิสราเอลค่ะ ลักษณะนะคะ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเนี่ยเป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์นะคะ อาศัยอยู่เมื่อประมาณ 110,000 ถึง 35,000 ปีมาแล้วค่ะ จากการขุดค้นทางตะวันตกของทวีปยุโรปเนี่ยก็ปรากฏว่ามนุษย์พวกนี้อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในส่วนนี้ของโลก เมื่อราว 75,000 ปีที่แล้วค่ะ คืออยู่ในระหว่างยุคน้ำแข็งที่ 3 และที่ 4 ณ ที่แห่งอื่นๆของโลก ได้พบโครงกระดูกของมนุษย์พวกนี้เหมือนกัน แต่มีจำนวนน้อยกว่าทางตะวันตกของทวีปยุโรปมาก ขณะที่ผลจากการกระทำของมนุษย์ในช่วงระยะหลายร้อยปีที่ผ่านมานี้ ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทั้งธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ ทำให้การมีชีวิตรอดท่ามกลางโลกที่แปรปรวนเร็วขึ้นกลายเป็นเผ่าพันธุ์ค่ะ พวกเขานะคะก็จะเที่ยวยื่นจมูกที่แหลมใหญ่เป็นเอกลักษณ์ไปทั่วเนี่ยทุกซอกทุกมุมของยุโรปและไกลออกไปค่ะ มุ่งหน้าลงใต้สู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจากช่องแคบยิบรอลตาร์ไปจนถึงกรีซและอิรักขึ้นเหนือไปถึงรัสเซีย ทางตะวันตกก็ไปจนถึงอังกฤษ ส่วนทางตะวันออกก็ไปจนเกือบถึงมองโกเลีย นักวิทยาศาสตร์ประมาณว่าแม้ในยุคที่นีแอนเดอร์ทัลเจริญรุ่งเรืองที่สุดทางตะวันตก พวกเขาก็น่าจะมีจำนวนรวมไม่เกิน 15,000 คนค่ะ โฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยก็อาศัยอยู่โดยใช้อาวุธที่ทำจากหินเหล็กเพื่อใช้ต่อสู้ค่ะ
สาเหตุของการสูญพันธุ์นะคะ เหตุผลแท้จริงที่มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหายไปนั้น ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ พวกเขาถูกบรรพชนของเราล้างค่าเผ่าพันธุ์หรือไม่ หรือพวกเขาอาจเพราะติดโรคระบาดครั้งใหญ่ หรือพวกเขาอาจจะค่อยๆล้มตายจากหาย เนื่องจากแย่งชิงทรัพยากรกับมนุษย์สปีชีส์ที่ปรับตัวได้ดีกว่าอย่างมนุษย์สปีชีส์ปัจจุบันที่เหลืออยู่ นีแอนเดอร์ทัลสาบสูญได้อย่างไร และเท่าที่เรายังขาดแคลนซากฟอสซิลของมนุษย์โบราณนี้ การหาคำตอบว่านีแอนเดอร์ทัลเพศหญิงจึงเริ่มมีลูกน้อยลงนั้นยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงต่อไป ส่วนมากให้ข้อสันนิษฐานว่าที่สูญพันธุ์เพราะ DNA สืบพันธุ์ได้น้อยลง จำนวนเลยค่อยๆน้อยลง จบการนำเสนอแล้ว ถ้าไม่มีใครสงสัย เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพิพิธภัณฑ์กัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะคะ ขอแนะนำว่าเกมเนี่ยจะเล่นเป็นรูปแบบการตอบคำถามจากช้อยนะคะ ข้อแรกนะคะ นีแอนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ด้วยสาเหตุอะไร ตามทฤษฎีที่ค้นพบฟอสซิล เฉลยนะคะ DNA สืบพันธุ์ได้น้อยลงค่ะ